สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้มาพบกับออมนำโชคอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาก็สิมีแนวทางตัวเลขตำลาวพ่อใหญ่เนาะค่ะ ตำลาวพ่อใหญ่ <laughs> นี่ค่ะ มานาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้มาซุมื้อค่ะ บรรยากาศไฮ่มันค่ะ มื้อนี้ก็สิเป็นวันเสียหญ้ามันอีกค่ะ มื้อนี้บ่ค่อยแดดค่ะ เป็นครึ้มๆ มีลมแฮงค่ะ มื้อวานฝนก็ตก มื้อนี้ก็แดดบ่มีค่ะ ลมก็เย็นดี พอเฮ็ดเวียกอยู่ค่ะ อูนำชัยก็อัดคลิปแล้ว ว่างหั้นก็ไปเสียหญ้ามันอีกค่ะ พุ้นค่ะ อันอันก็อยากไปเล่นขี้ดินแล้วค่ะ <laughs> บอกมาอยู่ฮ่มบ่มา สิไปปั้นไข่เล่น นี่ค่ะ มื้อนี้ก็สิมีแนวทางตัวเลขตำลาวพ่อใหญ่เนาะค่ะ งวดวันที่ 6 สิงหาคม 68 แลงนี้เจอกันเนาะค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวเลขนำกันก็เบิ่งวิวธรรมชาติก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็นั่งอยู่ฮ่มบักม่วงค่ะ มีฮอดต้นหวาย <laughs> หวายป่าแม่นบ่ค่ะ นี่ค่ะ มืดเลยค่ะ แดดบ่ออกค่ะ ฮ่มบักม่วง 10 ไร่พุ้นเด้ค่ะ นี่ อยู่นี่ ป่าบักม่วงไทพี่น้องคือกันค่ะ อยู่ติดกันกับนาออมนำโชคค่ะ มาแต่กี้มานาก็สิเอาแนวกินมาปูสาดนั่งกินอยู่นี่ล่ะค่ะ จั่งเย็น มีฮ่มให้พร้อม นี่ค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขเนาะค่ะ ตำลาวพ่อใหญ่เนาะค่ะ งวดวันที่ 6 สิงหาคม 68 แลงนี้รู้กันเนาะค่ะ ลงคลิปช้ากะไคกว่าบ่ลงเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ขอบคุณแม่ๆ FC พ่อๆ FC ที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเนาะค่ะ หรือกดแชร์ หรือคอมเมนต์ให้กำลังใจเนาะค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณทุกมื้อนะคะ เพราะว่าก็มาเบิ่งออมนำโชคทุกมื้อคือกันเนาะค่ะ สันลงคลิป นี่ค่ะ ป่ามะม่วง พู้นทางพู้นเขาเจ้าก็ไถนาค่ะ เฮ็ดเวียก มีแต่คนมาเฮ็ดเวียกค่ะช่วงนี้ ช่วงฝนตกเร่งๆ ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดดอกค่ะ มันตกซุมื้อ บ้านแม่ๆ อยู่จังหวัดใดกันค่ะ ฝนเซาตกบ่ค่ะ หรือว่ายังตกอยู่ค่ะ ตกอันหลายๆ มื้อติดต่อกัน นี่ค่ะ เห็ดปวกออกอยู่นี่แหละค่ะ ซั้นหาเขี่ยก็สิได้อยู่เดะเนาะค่ะ เห็ดปวก เกิดอยู่ป่าบักม่วง นี่ค่ะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา สิเอาแนวทางตัวเลขมาให้เบิ่งกันได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชม ตำลาวพ่อใหญ่ งวดวันที่ 6 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ สองตัวบนล่าง 08 75 42 82 93 04 16 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ หรือผู้ใดสิเขียนใส่กระดาษก็เขียนได้เลยค่ะ น้องออมก็เอามานั่งเขียนตัวเลขหว่างใดหั้นนี่ค่ะ เขียนอยู่ป่าบักม่วง ตัวเลขก็สิหลายแหน่เนาะค่ะ เขียนเกือบบ่พอค่ะ ตำลาวพ่อใหญ่ งวดวันที่ 6 สิงหาคม 68 เนาะค่ะ สองตัวบนล่าง 08 75 42 82 93 04 16 ค่ะ แม่ๆ ท่านใดมีตัวเลขในใจที่ตรงกับเลขพ่อใหญ่บ่ค่ะ คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ อยู่ใต้คอมเมนต์เนาะค่ะ ตำลาวพ่อใหญ่ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดคือกันค่ะ เทิงเลขลาวเลขไทย มีงวดเข้าแหน่กับงวดบ่เข้าแหน่เนาะค่ะ เฮาก็ซื้อน้อยๆ เอาเนาะค่ะ ซื้อหลายเดี๋ยวมันสิอันนี้เนาะค่ะ นี่ค่ะ ตำลาวพ่อใหญ่งวดวันที่ 6 สิงหาคม 68 แลงนี้แม่นบ่ค่ะ 2 ทุ่ม สองตัวบนล่าง 08 75 42 82 93 04 16 ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ เขียนตัวใหญ่อยู่ค่ะ ตัวเลขมื้อนี้ สองตัวบนล่าง 08 75 42 82 93 04 16 ค่ะ นี่ค่ะ เว้าคลิปโดนเดี๋ยวสิเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ ซั้นนานให้เบิ่งตัวเลขก็เลยให้เบิ่งไวๆ เลยค่ะ แล้วก็สิหาแนวเว้าให้มันครบ 8 นาทีเนาะค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอนำกันได้เลยค่ะ ตำลาวพ่อใหญ่ <laughs> ตำลาวพ่อใหญ่แลงนี้เนาะค่ะ แลงนี้เจอกันเนาะค่ะ ขอให้ถืกนำกันค่ะ นี่ค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ งวดนี้บ่ถืก งวดหน้าก็สู้กันใหม่ค่ะ เพราะว่าเฮามักซื้อแล้วเนาะค่ะ คันบ่ซื้องวดนี้ ห่าลางเทื่อมันออก ก็รู้สึกเสียดายแม่นบ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ซื้อน้อยๆ เอาเนาะค่ะ เพื่อบ่ขาดทุน นี่ค่ะ บรรยากาศเหมือนเดิมค่ะ อยู่ป่าบักม่วงคือเก่า บ่แดดเด้ค่ะ ลมก็ลมเย็นกว่าในบ้านอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็อัดได้ 6 นาทีแล้วเนาะค่ะ นี่ค่ะ เสียหญ้ามันค่ะ ใกล้แล้วแล้ว 10 ไร่เนาะค่ะ เสียหญ้ามัน ลมก็อาจจะได้ยินเสียงลมแหน่เนาะค่ะ มันลมเย็นดี มันเทิงลมแฮงเนาะค่ะ เสียหญ้ามัน อูนำไชก็เสียค่ะ ทางพู้นเขาเจ้าก็ไถไร่ เขาเจ้าขุดมัน เขาเจ้าก็ไถไร่ออกนะคะ นี่ค่ะ เสียหญ้ามัน เฮ็ดเวียกนาแล้วก็ได้มาเฮ็ดนำไร่ค่ะ ปลูกข้าวดำนาแล้วก็ได้มาเฮ็ดนำไร่อีกจักหน่อยพู้นล่ะค่ะ ก็ได้มาเกี่ยวข้าวติ รอๆ สิปีใหม่ จั่งแล้วเวียกค่ะ แล้วเวียกปึ๊บ ก็ได้มาเฮ็ดอีก วนเวียนอยู่จั่งซี้ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศ ไคอยู่ค่ะ มื้อนี้บ่แดด มื้อวานนี้ร้อนแต่เช้าเลยค่ะ มื้อนี้เช้ามาก็พอมีลมแหน่ค่ะ มื้อนี้ก็ขอบคุณแม่ๆ FC พ่อๆ FC ที่เข้ามาเบิ่งคลิปออมนำโชค หรือช่องอูนำชัยเนาะค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ หรือคอมเมนต์เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ